รูปกับน้องๆนักล่าฝันทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับครับ
ครับผม
เอาใหม่ดิเตอร์
อุ้ยตาย ไปโดนตูดกันแล้ว
ยังเล่นกับน้องอยู่
แกอุ้มน้องก็ได้
ฉันอุ้มขึ้น
น่ารักนะ
เอาใครกลัวสุนัขถือรูปโลตัสก็ได้ครับ
โจวี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฮัลโหล
ฟาโลมาแล้ว
ฮัลโหล
ใจ
ฮัลโหล
ใจ
ไม่กล้าอุ้มอ่ะ
มาก
กลัวกลัวตก
ครับอุ้มได้เลยครับอุ้มได้เลย
อย่าอุ้มตัวนี้
อุ้มแน่นๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่ารักครับยังเป็นลูกสุนัขอยู่เลย
ถ่ายรูปป่ะ
นะครับ
มาถ่ายรูปเร็ว
เพิ่งจะ 8 เดือนครับ
เต้ยถ่ายรูปไว้เลย ถุงเท้าก่อน
เร็ว
โอ้ยจะหลับจะหลับ
งั้นขอเชิญทุกท่านมา มุมนี้นะครับมากับป้ายสปอนเซอร์ของเรานิดนึง
มาถ่ายรูปกับวิดีโอ ถ่ายตัวไหนมาแล้ว
ถ่ายกับน้องๆสี่ขานะครับอุ้มได้เลยอุ้มได้เลยครับอุ้มเลยไม่กัดครับ
เท้าหนักมาก เหยียบเท้าเมื่อกี้
แม่หันหน้า
รับรอง
ฉันด้วย
อุ้มได้เลยใครจะอุ้มฟาโล
ผมอุ้มฟาโร
เชิญครับน้องตอง
เยาวมาก
เล่นกับน้องเดี๋ยวน้องกระดูกหัก
ครับผม
แกถ่ายกับโลตัส
พี่ต้นจับเดี๋ยวน้องกระดูกหัก
จับฟาโรดีกว่า
แน่นๆนะลูกอย่าดิ้นนะลูก
โอ้ยน้องไม่มองอ่ะโคตรน่ารักอ่ะ
โลตัสนี้เป็น
แกเซฟด้วยนะ
ที่ ขึ้นชื่อเรื่องของส่วนหัวที่สวยของบีเกิลนะครับ
ดีๆนะเจ็ดหลัก เจ็ดเร็วๆพี่เต้ยเร็วเดี๋ยวน้องไม่มอง
หัวที่สวยของบีเกิลที่ถูกเนี่ยคือแบบนี้โลตัสเนี่ยมีหัวที่สวยกว่าในหนังสืออีกนะครับตามตำราของสายพันธุ์เนี่ยนะครับก็คือแม้แต่ตำราจากต่างประเทศนะครับก็
มุกมาเร็วมุกมาเร็ว save ก่อน
หัว
มุกมาเร็ว
บางครั้งสวยไม่เท่าโลตัสนะครับอุ้มได้เลย
เขากลัว
พี่เร็วมาเร็วมาเร็ว
ครับให้เขาดมหน่อยนึงแล้วอุ้มเป็นเด็กได้
มาเร็ว
เขากลัวฟุกอ่ะ
เลย
พี่ฟุกอ่ะ
นะฟุกน่ากลัว
หนึ่งสองสาม
ขอทีมงาน ปลอบโลตัสและให้คุณฟลุกอุ้มหน่อยครับ
อุ้มป่ะ
ใจใจ
โลตัส
ใจใจ
มาโล คิดถึงน้องหมาที่บ้าน
ให้เราคิดถึงยูชิ้นเลยอ่ะขออุ้ม
คิดถึง ปีโป้
หมาฉันก็เป็น
มาแล้วมาแล้วเว้ย
มาแล้วครับเชิญทุกท่านเลยเชิญทีม Perfect Companion Group ครับ
พี่ตั้งทำไมแกชอบสีแปลกๆวะ
ไป
เชิญทีมครับพี่ต่อเรียนเชิญครับถ่ายรูปด้วยกันนะครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนิดนึง
มาพี่เขารออยู่
เชิญเลยครับใครอยู่มุมไหน
ว้ายหนึ่ง
มาเร็วมาเร็วมานี่
เอาไงอะไรยังไง
โลตัสก็
เร็ว
ตกใจ
ประมาณนะครับ
เฮ้ย
รูปเร็ว
7 หลักเฉพาะ
โลตัส โลตัสก็ประมาณ7 หลักนะคะ
ครับ 7 หลักเหมือนกัน
โอ้เจ็ดหลักนะ
7 หลักทุกตัวจ้า
ฮัลโหล
แล้วยิ้มให้ใคร
ฮัลโหล
ในกล้องในกล้องใน
โลตัสไหนครับ
กล้องนู่นโอ้โห
อ๋อกล้องแอบว่า
กล้องก็อยู่ตรงนั้นกล้องอยู่ตรงนั้นเลยกล้อง
ฮัลโหล
กดเลยโอ้ยคนนิ่มมาก
กล้องแอบแอบ
อ้าว
กล้องแอบ
กล้องอยู่ไหน
กล้องอยู่ไหนฉันก็ไม่รู้นู่น
ต้องแอบ
ตาตา
โอ้ย
อือฮึ เห็นไหม
เอาไหม
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ มีคำถามนะครับ สามารถเข้าไปใน Facebook ของเราได้ ไม่ว่าจะเป็น www Facebook นะครับ Smart Heart Neo Thailand Smart Heart Thailand นะครับ www perfectcompanion com นะครับ ได้เลย หรือจะโทรไปที่เบอร์ call center ของหลังผลิตภัณฑ์ก็ได้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ที่ไหนเดี๋ยววันไหนมาเยี่ยมอีกนะครับ
ไหน
เดี๋ยวมาเยี่ยมบ่อยๆ
ว้าว
ใครอยากได้ตัวนี้มั่ง
ขนนุ่มมากเลย
เอาตังค์มา7 หลักดิใครอยากได้ตัวนี้
บาย
ใจ 5 ล้าน
แรงเยอะจังเลยอ่ะ
ฉัน
ที่บ้านมีตัวหนึ่งนะเรียกมันลูกชิ้น
แรงหมาแล้วเนี่ย
เดินหนี
เขามี4 ตัว5 ตัวนู้น
หมาเก่งหมาเก่ง
มันแสบมากเลยฝึกไม่ได้ด้วย
โลตัสมีตัว
โลตัสกลัว
ฮะ
โลตัส
แกหมาเก่ง
ทุกคน
ค่อยๆลงค่อยๆลง
เดี๋ยวไปเรียนครูต่อครับ
ด่วน
จริง
บ๊ายบายใจใจ
ไปเทค
ไปโลตัส
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมากลัว
สวัสดีค่ะ
ประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับ
กลัวนักล่าฝันซะแล้วจ้า
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนน่ารักมาก
เรียก
เอาหมาเมิน
หมาเมินหมาเมินหมายังเมิน
มาเมินมาโลตัสไปเรียนตัวนั้น
ต้องให้พี่ต่อช่วยเรียก
ตัวนั้น
มองพี่ต่อแล้ว
ฟาโล
โอ้
ไม่เหมือนบ้านแดงนะตัวสั่น
ได้แล้วครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม